สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่โคกคือเก่าพี่น้องค่ะ สิพาพี่น้องมากิน ดูสิคะ อันนี้คืออะไร มะกอกน้ำพี่น้อง จิ้มกับรสดี แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง บ่เปรี้ยว ลูกของเขา เก็บมาสดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาปอกเปลือกออกเนาะค่ะเนาะ ปกติยายสิเป็นคนบ่มักกินส้มนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันพอดีกินนะคะ บ่แม่นส้มเกินไปเนาะ เราก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วเราก็มาผ่า ผ่าแล้วก็กินกับรสดี เกลือเผ็ดก็ได้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ากินกับหยังเนาะพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเขาเจ้าขายกินกับเกลือเผ็ดเลยเนาะ ปกติแล้วเนาะ เราจะเห็นเขาเจ้าขายตามงานเนาะค่ะเนาะ มะกอกน้ำ แต่เขาก็จะไปแช่ตู้เย็นให้กรอบๆ แช่น้ำแข็ง น็อกน้ำแข็งเนาะ อันนี้เราก็เก็บจากสด เราก็กรอบเหมือนกันพี่น้องจ้า ดูกินกินกิน อร่อย ส้มอยู่ค่ะ หากบ่ส้มปานใด แซ่บ จิ้มรสดี นัวเข้ากันเลย บอกว่ามันพี่น้อง หนาวหนาวค่ะ 3 โมง 4 โมงยายก็จะกลับบ้านแล้ว มาส่งลูกชาย มาส่งกับข้าวลูกชาย ลูกชายนอนพี้ ชายกรีดยาง เด็กน้อยวัยรุ่นพี่น้องค่ะ ถิ่มหลายก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ต้องเบิ่งเพิ่นแหน่จักหน่อย ถึงเพิ่นสิใหญ่เลยก็ตามเนาะค่ะ เอาข้าวน้ำมาส่งเพิ่น เปรี้ยวๆ นัวๆ อร่อย พี่น้อง กรอบๆ เม็ดเราก็ไม่กินนะ แซ่บ แล้วก็นำเอาลูกที่อ่อน อ่อนกว่านี้นะพี่น้อง ไปทำแซ่อิ่ม แซ่บเลยค่ะ ยายร้อยเคยทำถวายพระนะคะ ยายก็ดูในยูทูบนี่แหละ แซ่บดีค่ะ อันนี้เม็ด ทิ้ง ทิ้งเม็ดไม่เอา เพราะปลูกไม่ได้ ยังไม่แก่มาก มาหลายหน่วยอยู่เด้ มาหลายลูกจ้ะ ถ้าเมือไว้อยู่บ้านก็สามสี่ลูกค่ะ บางทีก็เอาไปไว้โดนหลายลืมพี่น้องค่ะ สุกพี่น้อง ไปกินแล้วหวานหวานค่ะ เพิ่นจะสุกแล้วเนาะ หวาน หวานเด้อพี่น้องเด้อ มากินบ้านหวานเด้อ มาเด้อ ไผสิกินนำยายร้อย เนี่ย อร่อย อร่อย จิ้มกับเผ็ด บางลูกก็ไม่เปรี้ยวเลย ใส่เพิ่นสิแก่เนาะค่ะเนาะ พอดีคำ อร่อยมาก ลูกนี้ไม่เปรี้ยวเลย เขาน่าจะแก่เต็มที่เลยไม่เปรี้ยว แซ่บคักเนาะ กรอบ เปรี้ยวนิดนึง เมื่อวานนี้ตำเมี่ยง วันนี้กินมะกอกน้ำ กินมาโดนแล้วก็เกรงใจพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณที่มาชมคลิปนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามยายร้อยด้วยนะคะ ช่องยายร้อยชมลาค่ะ มือใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากในอ้อมอกอ้อมใจเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ยายก็สิขอไปก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้เห็นยายร้อยลงคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ